โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม 7 Days to Die กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะฮะเราจะ เสริมบ้าน แต่ก่อนเสริมบ้านเนี่ย ผมอยากจะเตรียมอาวุธสักเล็กน้อยครับ โดยการไปซื้ออาวุธจากคุณเจนฮะ เท่าที่ดูแล้วนะฮะ เราทำภารกิจจนได้มา 2,000 ควรที่จะมีอาวุธสักอย่าง 2 อย่าง ติดไม้ติดมือบ้าง ซึ่งเราก็เราะหาตะเวนทัวร์ไม่เจอเลยสักกระบอก เพราะฉะนั้นถึงเวลาแล้วครับ ถึงเวลาที่เราจะต้องซื้อแล้วครับ กล่องผมทำเพิ่มอีก 3 ใบนะครับ ผมรู้สึกว่ากล่องเนี่ยใส่ของได้น้อยลง ยังไงไม่รู้ ดูแล้วมันใส่ของได้น้อย หรือมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว หรือผมลืม ช่างมันก่อนครับ กล่องแรกจะเป็นข้าวปลาอาหารนะ ของกินต้นมงต้นไม้นะครับผม แล้วก็ยา กล่องที่2เนี่ยจะเป็นพวกอุปกรณ์อาวุธยุทโธปกรณ์นะครับ กล่องที่ 3 จะเป็นพวกข้าวของเครื่องใช้ในการประดิษฐ์นะฮะ และกล่องสุดท้ายเป็นเครื่องนุ่งห่มนะฮะ ตอนนี้ผมเจอน้องหมานะครับ1ตัวอยู่ทางปีกซ้ายนะครับ คือไม่ใช่เกม 7 Days to Die นะฮะ ต้องเรียกได้ว่าเป็นเกม 7 Day to the Animal World นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของสิ่งมีชีวิตสัตว์เลี้ยงนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของนอนนะครับผม บรรดานอนทั้งหลายนะครับ จะเกิดมาลุมแทะคุณอย่างเลือดเย็นและป่าเถื่อนนะครับ
We've got the best prices in the wasteland.
โอเคครับสวัสดีครับคุณเจนครับ ในราคา 2,000 เนี่ยผมซื้ออาวุธอะไรได้บ้างครับ โอ้โห แค่ double barrel shotgun ก็ 4,900 แล้ว ให้ตายสิ Hunting Rifle มันดีแต่ว่า 1 นัดนะฮะ มันเสียเวลาใส่กระสุน ระหว่างใส่กระสุนคงโดนฆ่าก่อน ในตู้เซฟคุณเจนมีอะไรเจ๋งๆวู 6,400โอ้โห แล้วก็ไม่มีอย่างอื่นแล้วด้วย ขาดแคลนอาวุธในการซื้อขายมากๆครับ
Well, okay then.
เอาล่ะ เราทำภารกิจสักหนึ่งภารกิจเผื่ออาจจะได้ของดีสักอย่างหนึ่งเอาอันนี้ก็แล้วกัน
I've got just the job for someone with your... Fantastic!
เหมือนจะเป็นภารกิจเดิมไหม
Hope to see you soon.
ไม่ใช่ครับ เป็นภารกิจใหม่นะฮะ จากที่ใหม่ ผมว่าผมได้ยินเสียงเดินตอกแตกตอกแตกตอกแตก ผมขอดูก่อนดีกว่าว่าเป็นตัวอะไรครับ ถ้าเกิดเป็นน้องสัตว์นี่เราจะได้แบบว่าเก็บเขาก่อนนะฮะ แต่ผมได้ยินเสียงเคาะอยู่ฝั่งนู้น น่าจะเป็นพี่บี้ของเรา 2 ตัวเหรอ น่าจะ2ตัวครับ ใช้ลูกธนูก็น่าจะฆ่าได้นะครับ มองเราด้วยนะ สังเกตดีๆเห็นไหมฮะ เขามองเราด้วยนะครับ รู้สึกว่าจะวิ่งด้วยแปลกประหลาดมาก เป็นซอมบี้ตาไฟเหรอฮะ งง บางทีเขาเดินไปสวัสดเสวียวไปสวัสดเสวียวมา นั่นแหละฮะ โอ้โห ยังไม่ตายครับ 400 ก็เป็นซอมบี้ธรรมดานี่ ว่าไงครับน้อง น้องมีอะไรให้พี่ช่วยไหมฮะ เอาละ ยังไม่โดนครับ เห็นกระตุกนึกว่าโดนหัว โอ้โห อันนี้โดนจริงแต่ยังไม่ตาย ยิงหลังก็ไปหลังแอนตายเลยเป็นไง เล็ง ยิง ปิ้ว อุ้ย ไม่โดนครับ เลยหัวน้องเข้าไปครับ เฮ้ย โอ้โห โดนหัวเต็มๆฮะ อ้าว ยังไม่รู้สึกตัว รู้สึกช้านะเนี่ย คือบ้านคุณเจนเป็นอะไรที่ โอ้โห น้องหมาอย่าเปลี่ยนทิศทางแบบงั้นสิ โอ้ยมันเล็งยากเลยอู้อ้าวดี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 ใจเย็นใจเย็น โดนหัวครับยังไม่ตายเหมือนจะเป็นหมาป่าเดียวดายผู้หิวโหยนะครับเป็น dry wolf หรือเปล่า เพราะปกติน้องหมาธรรมดาเนี่ยยิงสักพักนี้ต้องหนีแล้วนะอ้าว เป็นน้องหมาธรรมดาฮะอ้าวธนูหายไปเลยเหรอฮะ คือผมมาดูธนูที่ยิงตัวซอมบี้นึกว่าเวลาซอมบี้หายแล้วธนูจะ drop เปล่าครับธนูหายไปเลยครับเจ๋งมากครับกระสุนก็เอาติดตัวมาด้วยนะ โอ้ยฝากไว้รถคันนี้ก่อนละกันคงยังไม่มีใครมาขโมยหรอกนะเดี๋ยวเราไปทำภารกิจเอาของก่อนเลยเดี๋ยวค่อยกลับมาเอานะฮะผมว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนบ้านที่อยู่นะครับเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับผม ให้มันทั่วทั้งแมปเลยแต่คงไม่ใช่ตอนนี้ครับไม่ใช่เร็วๆนี้อย่างแน่นอน น่าจะอีกสักพักใหญ่ๆนะฮะกว่าจะเคลียร์ได้กว่าจะอะไรได้นะครับช่วงยุคหินเป็นอะไรที่ยากนะฮะสุดแค้นแสนทนกันเลยทีเดียว ได้กี่ดอกแล้วครับ11ดอกดีครับหวัดดีครับพี่ตัวไฟลุกโบกเข้าไปใช้ผมว่าใช้ ไม้นิดดีที่สุดแล้วนะฮะ ปลอดภัยครับ ใช้ stamina ปานกลางนะครับเฮ้ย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  อ๋อลงมาจากเขานะครับก็ถึงว่าล่ะพี่เป็นคนบนเขาใช่ไหมฮะลงมาจากเขาเนี่ย ตีซะเลย ตีอีก เกิดอะไรขึ้นพี่รู้สึกตัวพี่มีแต่ไฟ เหมือนกับว่า ไฟไหม้ป่าแล้วก็พี่วิ่งเข้าไปช่วยอะไรบางอย่างหรือเปล่าหรือวิ่งเข้าไปเองผมงงเอาละครับบ้านหลังนี้ครับดูจากบริเวณภายนอกก็ค่อนข้างสวยนะฮะด้านในจะสวยหรือเปล่าไม่รู้นะครับสวยพี่เรียกว่าสวยเหรอเนี่ยสภาพมันเละแล้วนะคือตอนที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ยผมนึกไปถึงบ้านตอนที่มันยังไม่โดนไฟไหม้ไง ก็เลยแบบเฮ้ยสวยว่ะแต่ว่าพอโดนไฟไหม้แล้วก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับอันนี้มีประตูไปด้านล่างครับ แต่ยังลงไปไม่ได้นะฮะไม่เป็นไรครับเราค่อยๆเยอะ เสียงไม้ดังนะเฮ้ย ซ้ายมีไหมไม่มีขวามีไหมก็ไม่มีตรงนั้นล่ะนอนสักหนึ่งตัวตับกระสุนหนึ่งตับครับเอามาก่อนโอ้โหแจกลูกกระสุนเยอะภาคนี้ปืนให้ยากแต่ให้ลูกกระสุนเป็นว่าเล่นนะครับ ได้ลูกกระสุนเยอะมาก มีใครอยู่ไหมครับ ผมได้รับภารกิจมาค่ะมาจากคุณเจนนะฮะให้มาขับไล่วิญญาณร้ายในนี้พร้อมกับมาเอาของบางอย่างไปนะครับ ซึ่งการที่มาเอาของเนี่ยผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับ อบังเลยนะฮะอบังล่าท้าผีครับผมไม่ได้เกี่ยวข้องจริงๆนะฮะแค่ มาสำรวจบ้านตามที่คุณเจนเขาไหว้วานนะฮะ มีใครอยู่ไหมครับฮัลโหลอุ้ยสวยมากเลยครับ เฮ้ยเอาหวัดดีครับคุณผู้ชายเฮ้ยผมว่าเป็นซอมบี้เจ๊อ้วนนะครับผมเพิ่งเคยเห็นครับเล็งดีๆแล้วสอยไป ไม่ตายง่ายๆด้วยอ้าว ยังไม่ล่วงนะฮะ <laughs> โคตรน่ารักอ่ะขึ้นมาแล้วโดนหัวกลับเข้าไปนั่งเหมือนเดิมอีกสักพักลุกขึ้นมาอุ้ยถ้าพี่ ผมไม่ได้ชอบนะฮะ ผมรู้ว่าไซส์ของคุณใหญ่มากครับแต่ว่ารูปร่างคุณนั้นถึงจะอวบได้ใจแต่ นั่งท่านี้ผมไม่มองกันแล้วกันนะครับผมผ่านไปเลยนะฮะ มีใครอยู่บ้างไหมครับนอกจากคุณคนอ้วนๆตะกี้นี้ ฮัลโหลสวัสดีครับ มีใครอยู่ในบ้านอีกไหมครับข้างบนมีกล่อง supply ด้วย เฮ้ยเสียงอะไรซอมบี้ตีอะไรข้างนอกเดี๋ยวก่อนยังไม่ถึงคิวนะ อันนี้ยังอยู่ในซีนยังไม่นอกบทอย่าเพิ่งมาเข้าใจไหมเอาโอ้คุณผู้ชายครับเหมือนจะเป็นคุณผู้หญิงนะฮะนอนคว่ำหน้าอยู่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องน้ำไม่มีใครเลยอ่ะ คุณผู้เดี๋ยวสองตัวอันนี้ตัวอะไรวะเนี่ยเป็นซากศพเหรอครับเฮ้ยเหมือนเป็นศพนะฮะ แต่ว่าเรา อุ้ยศพจริงด้วยครับผมโอ้โห ลุกขึ้นมาแล้วครับผมคุณผู้หญิงสวัสดีครับอุ้ยวิ่งเข้ามาเลยเหรอฮะ โอ้ยยิงขาก่อนโอ้ ต้องยิงเน้นๆครับหลายๆดอกครับจังหวะที่เขาตื่นนะฮะโอ้ ผมสะดุ้งทีเดียวครับเข้ามาขนาดนี้ตกใจผมนึกว่าเป็นซอมบี้เฮ้ยเขาเอาศพกลับเข้ามาแล้วน่ารักมากครับเป็นศพคุณผู้หญิงนะฮะเดี๋ยวผมต้องเก็บศพก่อน อุ๊ย ตีทีเดียวพังโอ้ my god มีใครอยู่อีกไหมฮะห้องนี้เหมือนจะไม่มีแล้วถ้ามืดไปขออภัยด้วยนะท่านผู้ชมเพราะว่าเขาใส่ได้แบบว่ามืดมากเลยครับในนั้นโอ้โหมีซอมบี้สวมฮูดนะครับ สวมก็สวมสิครับฮูดขยะขยะชอบดังดีนักทำลายก่อนตอนนี้ มีให้ทำลายแล้วก็ทำลายไปก่อนนะครับ มีใครอยู่อีกไหมฮะทำไมขยะเยอะจังเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำลายขยะไม่ได้ทำลายไม้ไม่ได้ทำลายไม้จะทำลายขยะเดี๋ยวไปเหยียบแล้วซอมบี้ตื่นขึ้นมาทำไงใครจะรับผิดชอบเดี๋ยวคนในบ้านตื่นเนี่ยเราแอบย่องเข้ามาเอาของแค่นั้นเองคุณเจนความผิดของคุณเจนคนเดียวนะฮะทุกคน ที่ให้ผมแอบย่องเข้ามาเอาของนะครับเพราะฉะนั้นอย่ามาทำร้ายผมเลยนะฮะไปทำร้ายคุณเจนนู่น แม่เจ้าคนในบ้านหลังนี้เขา นอนหลับกันเยอะเนาะเหมือนจะหนักเมื่อคืนนะครับไม่รุ่น อาฮ่า ซอยบอบเข้าไปโดนหัวไปมีตัวไหนอีกไหมข้างบนข้างบนมีอีกไหมไม่มีแล้วใช่ไหมฮะตัวเดียวก็พอแล้วนะมีหลายๆตัวนี้เก็บลำบากนะครับซอมบี้นกแร้งนะครับผมอยากให้มีผึ้งใจเย็นครับใจเย็นโอ้โห นอนอยู่ตรงนั้นสวัสดีครับคุณจอนนี่ผมจำชื่อเขาไม่ได้นะครับซอมบี้แต่ละตัวครับมีชื่ออยู่นะเดี๋ยวนี่มันหาของไม่ใช่เคลียร์ซอมบี้ผมดันไปล่าซอมบี้หมดตึกเลยเนี่ย มีตับกระสุนอยู่ตรงนี้1ตับนะฮะได้กระสุนมาอีก10นัดนะครับสวัสดีครับโอ้โหนอนแอ่งแมงเลยทีเดียวมีใครอยู่ด้านหลังไหมเราตรวจดูครับผมแค่มาหาของตามที่คุณเจนบอกนะฮะถ้าเกิดโกรธกันก็ไปโกรธที่คุณเจนนะครับซอมบี้ตัวรุกโชนอยู่ด้านบน เรียบร้อยทำการเก็บแล้ว โอ้โหตกลงมาแบบน่ากลัวสยองมาก คือเหมือนคอหักตกลงมาตรงบันไดด้วยนะ แม่เจ้าเหลืออีกหนึ่งตัวครับตรงนี้นะฮะนอนก้มหน้าก้มตาครับเหมือนจะไม่สบายนะฮะเอายาพาราไปกิน1เม็ดครับยาพาราติดหางเสือด้วยนะฮะไม้ยาวเฟี้ยวเลยฮะยิงทีเดียวครับได้รับ1เม็ดเต็มอู้ กระสุนเยอะนะเนี่ย แล้วผมจะพูดพล่ามทำเพลงอะไรเนี่ยเดินลุยกันต่อสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาจากไหนด้านหลังมองไม่เห็น เอาไปกินสิครับมองไม่เห็นแบบนี้2นัดที่หัวแล้วครับ3นัดที่หัวครับกว่าจะตาย เสียเวลาอย่างใหญ่หลวงมากครับ โอ้ my god มันเป็นสถานที่เก็บของที่ลำบากที่สุดเท่าที่ผมเคยเก็บมาเลยนะครับผมกลัวตกลงไปมากๆครับ มันจะชอบเป็นไม้ที่ผุเป็นไม้ที่กร่อน เปราะบางนะฮะเหยียบปุ๊บร่วงลงไปเลยประมาณนั้น นี่ประมาณนี้ครับเราเก็บจากที่ตรงนี้ได้เนาะโอ้น่าจะได้อยู่ครับปืนไทยประดิษฐ์2กระบอกครับมีหลายๆกระบอกอุ่นใจไว้นะฮะผมว่าผมไม่น่าสแคปเลยนะใน part ที่แล้วนะครับที่ขุดดินระดับ4ครับขอบคุณมากครับโอ้ยหนังสือขุดเหมือง ปืนไทยประดิษฐ์ผมอยากได้ปืนไทยประดิษฐ์ตอนนี้ขอปืนไทยประดิษฐ์รองเท้าตกจากที่สูงเราไม่เป็นไรครับเอาออกมา modify ก่อนเลยครับทำไมของ mod นี้มันเจอบ่อยจังเลยทำการใส่ครับผมอันนี้เป็นเล่ม2นะครับให้เราสามารถ craft Diamond Tip นะครับ Blade Mod นะครับ ใช้ในการ เสริมนะครับ modify นะครับพวกเครื่องมือนะฮะให้มันอึดถึกทนนานนะครับ ข้อดีของมันคืออะไรครับผมขอแนะนำไม้นะฮะไม้ตะบองเพชรของเรานะครับ modify ออกก่อนนะครับไอตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมขอลองดูก่อนนะครับไม่ใช่เหรอไม่ใช่ไอไม้อันนี้เนี่ยมันจะจับดีขึ้นมันจะมีไม้อยู่ประเภทหนึ่งครับเอาไปเสริมกับพวกอาวุธเนี่ยค่า quality จะเพิ่มสูงขึ้นแต่ อันนี้ฮะ mod Tip Break เนี่ยมันจะดีกว่าเป็นเท่า 2-3 เท่าตัวเลยด้ามจับมันจะถึกทนนานขึ้นนะครับทำให้เราขุดเหมืองได้นานขึ้นนั่นเอง เราสามารถอ่านได้เลยนะครับนี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูครับทิป IPP ตัวทิปนี่ครับตัวนี้เลยครับผม มันจะใช้ diamond นะฮะเนื้อเพชรในการทำนะครับแล้ว เวลาเราเอาไป modify ของเนี่ยของเราจะใช้ได้นานสุดๆนานโคกๆนะฮะ รู้สึกว่าผมยังไม่มีตัวนี้นี่เราสามารถใส่ได้เลยครับเป็นเกราะเบานะฮะใส่ที่ขาเราแบบนี้นะครับอันนี้หมวกแบบหมวกย่องเบานะฮะมันจะกิน stamina ไม่เยอะเวลาเราวิ่งก็จะไวขึ้นด้วยโอเคคุณเจนผมยังไม่เคลียร์ภารกิจเลยอ่ะโอ้แย่แย่มากๆปืนไทยประดิษฐ์ใส่กระสุนไว้ครับทั้ง2กระบอกครับผมเตรียมพร้อมนะฮะเหมือนจะได้ลูกกระสุนมาเป็น63นัดด้วยนะครับดีมากเลยครับขอบคุณมากบ้านหลังนี้เขาให้น่าจะเป็นซอมบี้อยู่ข้างบนนะฮะตัวเมื่อสักครู่นี้ที่เรามองไม่เห็นนะครับมีข้าวของเครื่องใช้ ฮูดกันหนาวใส่ได้เลยไหมใส่ได้ครับแทนเสื้อนะฮะแต่ไม่เอาเดี๋ยวมันจะร้อนนะฮะร้อนเกินไปไม่ดี มาเข้ามา โอ้โหปืนไทยประดิษฐ์2ก็บอกเอาไงล่ะแต่ไม่ใช้ครับเฮ้ยโอ้โหเจอนี่แน่เจอหลุมพรางฮะเป็นพรางอ้าว stamina หมด stamina หมดเอาละอันนี้เลย ปืนไทยประดิษฐ์ไปเลยครับทำไม stamina กินไวมากครับเพราะว่าผมใส่ชุดเกราะหนักการใส่ชุดเกราะหนักเวลาเราวิ่งหรือทำอะไรเนี่ยมันกิน stamina หนักเหมือนกันนะครับไม่ใช่เล่นๆนะฮะเพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนหมวกก่อน <laughs> เปลี่ยน modify เปลี่ยนก่อน modify กลับเข้าไปสวมเลยฮะ สวมครับโอ้ยมันจะกิน stamina น้อยลงครับแต่แลกด้วยโดนโจมตีแรงขึ้นนะฮะก็ยังดีครับดีอันนี้ scrap ไปเลยอันนี้กินนะฮะข้าวของเครื่องใช้มีอะไรบ้างสำรวจดูซิในห้องน้ำดื่ม1กระปุกในนี้ล่ะให้อะไรเราที่มันจำเป็นบ้างไหมชุดเกราะเหล็กมาอีกแล้วมีอยู่1อันแล้วก็เอามาอีกอันนึงเยอะแยะมากมายก่ายกองเหลือเกินถังขยะครับเหลืออะไรไว้ให้บ้างยา1เม็ดของดีฮะยาอยากได้ยาเยอะๆมากช่วงแรกเวลาเราไปสู้กับตัวอะไรโหดๆเราจะได้แบบว่าฮิลตัวเองได้นะครับ เดี๋ยวผมจะหาทางนะฮะเปลี่ยนให้ชุดเกราะของผมเองเนี่ยเป็นชุดเกราะเบาเพราะว่ามันจะดีกว่า มันจะคล่องตัวกว่าวิ่งไวอันนี้ทองเหลืองนะเนี่ยอยากตีไม่เอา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 ให้เก็บใจไว้ มันจะเสียเวลานะท่านผู้ชม ในนี้ <laughs> ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมอย่ากดย้ำอย่าตีเกินนะครับเพราะถ้าเกิดยังไม่ได้ค้นแล้วตีมันหายไปเลยนะเนี่ยโอ้ยเสียดายอ่ะ <laughs> เผลอไปแบบตีเร็วเกินไปไงฮะมือมันลั่นเอาละครับเอาออกก่อนนะฮะหันหน้าออกของเราอยู่ตรงนี้นะครับ เอากระสุนมาไว้นี่เอาของเราเก็บเข้าไปแทนนะครับ เรียบร้อยครับผมอันนี้วิตามิน B3 นะฮะเบลต้าแคโรทีนนะฮะทำให้เราเนี่ยรู้สึก หายจากอาการท้องบิดนะครับผม ก็คือกินข้าวผิดนั่นแหละครับหรือว่ากินของบูดของเน่านะฮะ ในนี้มีอะไรตะกี้นี้ไม่ได้ค้นมีไม้ตะปองเลเวล3เรามีแล้ว1อัน scrap ทิ้งไปเลยเอาละเหลือแค่ครัวแล้วนะฮะตอนนี้อาจจะมีของกินดีๆก็ได้เราก็อ่าน looter นะฮะเป็นการเก็บของกินเนี่ยมีโชคในการเก็บของกินนะครับอาจจะเก็บของกินได้ดีก็ได้นะครับหมวกคาวบอยเราจะได้เท่ๆกันหน่อยนะคราวนี้บางอย่างมันไม่จำเป็นแล้วก็ scrap ทิ้งอันนี้เรามีแล้วนี่หว่าแต่ว่า ผมต้องเอา ผมต้อง modify เอาไอ้นี่ออกก่อนนะครับสีครับเพราะผมจะ scrap สีเขาแว่นเนิร์ดเดี๋ยวเอาไปเทียบกันดูว่าอันไหนมันดีกว่าที่อยู่ที่ห้องเรานะครับมีห้องครัวโอ้ตะแกรงปิ้งเรายังไม่มีขอเลยละกันนะครับแลกกันนะกับเนื้อเน่าไม่เอาเอาอะไรทิ้งดีกระดูกน่าจะหาง่ายอยู่ครับเอากระดูกทิ้งแล้วกัน ตะกั่วหาได้ครับไม่เป็นไรฮะเอาทิ้งไปก่อน lockpick หาไม่ได้นะครับเราเก็บเอาไว้ครับกาแฟหาได้อยู่ครับทิ้งไปเลยนะฮะมีผงข้าวโพดนะครับผมผงข้าวโพดเดี๋ยวค่อยหาวันหลังก็ได้ไม่เป็นไรเรามีเมล็ดข้าวโพดอยู่นะฮะอะดรีนาลีนดีขอบคุณจำลำแมวมาก <coughs> ขออภัยด้วย <coughs> มีอีกสักอันไหมอะดรีนาลีนไม่มีแล้ว อาหารหมาอาหารน้องหมาผ้าเราไม่เอาละกันเพราะว่าผ้าเราสามารถ craft ได้ครับเราใช้โดบอะดรีนาลีนเลยดีไหมแต่เราก็อยากจะเก็บเอาไว้ใช้อยู่นะบ่าย 2แล้วด้วยไวไหมไวมากเลยครับกล่องเยอะเหมือนกันนะเนี่ยถ้าเกิดดูไม่ดีนี้ แย่นะ <laughs> ถ้าดูไม่ดีนี้โอ้โหต้องดูดีๆนะครับผมเพราะไอ้กล่องพวกนี้มันเล็กค่อนข้างเล็กมากครับมันกลมกลืนกับ สภาพแวดล้อมนะฮะค่อนข้างที่จะกลมกลืนทีเดียวสกอตเทปดีครับไม่ใช่ไม่ดีนะฮะ เอาอะไรออกดีเนี่ยอันนี้ชุดเกราะหนาครับชุดเกราะหนาผม scrap ขายได้วะหนักจริง คิดไม่ออกเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเก็บเอาไปแล้วกันเอาเนื้อเน่าฝากไว้นี่ เอานี้มานี่ อันนี้เอาเก็บไปเอาเทปมาเนื้อเน่ายังไม่จำเป็นต้องใช้เดี๋ยวค่อยมาเก็บวันหลังหมดแล้วยังหมดแล้วพอกันทีกลับบ้าน ปืน2กระบอกควรอยู่ใกล้กันนะฮะบ้านคุณเจนบ้านอยู่ไหนคุณเจนต้องกินอะดรีนาลีนแล้วครับ โดบ วิ่งไวขึ้น ดีขึ้นทันตาเห็นเลย เจอของอีกนะครับต้องค้นให้หมดอย่าให้เหลือโอ้โห ของดีมากเลยอะเมล็ดเอาไปครับน้ำกาแฟเอาไปฮะไม่เอาครับไม่เก็บอันไหนที่มันแบบหาง่ายๆเราไม่เก็บนะฮะท่อเราเอาเก็บไว้กินนี่เลย โอ้ยเหลือกระป๋องมันจะทิ้งกระป๋องออกจากตัวเราไหมทิ้งครับกระป๋องทิ้งออกจากตัวนะฮะ ไม่มีอะไรแล้วนะตรงนี้ล่ะมีกล่องอีกใบหนึ่ง ได้ขนนกเก็บได้อยู่ครับของเราสามารถเก็บได้เยอะโอ้โหกล่องเล็กๆบนโต๊ะก็มีครับขวดน้ำนี่แหละหาได้อีกนะฮะ เขาละเอียดจริงๆนะครับเกมทำมาละเอียดขึ้นเยอะเลยนะฮะ ดีครับดีครับชอบชอบชอบไปก่อนละไม่ไหวแล้วไม่อยู่แล้วปืนไทยประดิษฐ์2กระบอกที่จริง3กระบอกจะดีมากอ่ะยิงแล้วเปลี่ยนกระบอกยิงแล้วเปลี่ยนกระบอกแบบรัวๆมาแล้วครับคุณเจนสวัสดีครับคุณเจนผมไปเอาของที่คุณเจนต้องการมาแล้วนะผมขอเข้าไปใกล้ชิดคุณเจนได้ไหมคุณเจนชี้หน้าแต่คุณเจนไม่พูดคืออะไร มันมีกำแพงขวางกั้นระหว่างเราสองคนนะคุณ เจ น
Wow, I didn't think you had it in you. Good job.
<laughs> ขอบคุณมากเลยครับคุณเจนครับ ผมลืมเอาของไปเก็บก่อนแล้วทีนี้ผมจะเอาอะไรทิ้งก่อนดีเนี่ยกระป๋องน้ำครับ อันนี้เป็น mod นะฮะเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับเราจำเป็นต้องใช้กระสุนก็จำเป็นต้องมีแต่ปืนก็ไม่มีเอา mod มาดีกว่าครับ ยังไม่หมด quest tier 1อีกเหรอนี่ทำไมมันนานจังเลยกว่าจะหมด quest tier 1เสริมความแข็งแกร่งให้กับหมวกได้ไหม modify สิได้ฮะโอ้ complete ใส่เข้าไปเลยเราได้เงินมา300โอเคคุณเจนทำไมใจจืดใจดำมาก เคลียร์ ซอมบี้ก็ได้ครับผม
I think I've got it. I had a good feeling about you.
น่าจะอยู่ ใกล้ๆ 300ไปอีกที่หนึ่งแล้วมันคนละที่กันมัน ผมเคยเคลียร์แล้วนี่เดี๋ยวผมเคลียร์ให้อีกสักรอบหนึ่งก็ได้นะฮะระวังน้องสิงสาราสัตว์ให้ดีๆนะฮะการเดินทางของคุณไม่ได้ปลอดภัยอีกต่อไปแล้วเพราะในเกมนี้มันไม่ใช่เกมซอมบี้อีกต่อไป มันคือเกม Animal Planet ไม่ใช่ละ4 โมงผมว่าผมเคลียร์ได้ไม่น่าจะนานอะไรครับเพราะว่ามันเป็น quest ที่เคยเข้าแล้วนะฮะ มีคอมเมนต์เข้ามานะครับบอกว่าพี่มันประตูก็เปิดได้นะทำไมพี่ไม่เปิด นั่นแหละครับที่ผมสงสัยตัวเองว่าทำไมผมไม่เปิด ผมไม่รู้เลยว่ามันประตูเปิดได้ผมนึกว่าเป็น prop ตกแต่งฉาก ยังครับ stamina หมดคุณผู้หญิงครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับวิ่งวิ่งแล้วคุณผู้หญิงบอกวิ่งแล้วโอ้โหหัวขาดไปสิครับผม นี่ครับตรงนี้ครับประตูหน้าเนี่ยมันเปิดได้ฮะ นี่ครับ quest tier 1เราดูในห้องนี้ก่อนนะครับเผื่ออาจจะมีซอมบี้ซ่อนก็เป็นได้ ไม่มีเช่นเคย ด้านบนฮะ เป็นคุณน้องนะครับ นี่ครับประตูมันเปิดได้แล้วผมก็แบบนึกว่าเป็น prop ประกอบฉากก็เลยแบบว่าหาทางเข้าอย่างอื่นโถเอ้ยเสียเลยเสียเลย เสีย self เลยฮะคือแบบว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบว่านะ น่าทำบ้านอยู่มากครับมีคอมเมนต์เข้ามาว่าพี่อันเนี้ยมันเหมาะที่จะเป็นฐานมากเลยนะพี่ก็คิดเช่นนั้นเหมือนกันน้อง พี่ก็เลยแบบว่าถ้าเกิดเป็นไปได้นะ เดี๋ยวเราจะมาดัดแปลงที่นี่นะครับเป็นฐานนะครับเพื่ออยู่อาศัยกันนะครับรับมือกับซอมบี้ในคืนแดงเดือดแต่น่าจะรับมือในคืนที่15นะฮะ5 โมงแล้วผมต้องรีบอะตรงนี้มันจะล่วง กระโดดไปเหลือตรงนี้ครับเดี๋ยวผมรอ stamina กินน้ำ up stamina แบบรวดเร็วครับผมอึบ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 โอเคครับต้องกระโดดให้ดีๆนะฮะ ถ้าเกิดว่ายังไม่ได้อ่านหนังสือกระโดดสูงในขณะที่ย่องเนี่ยก็ ให้ลุกขึ้นแล้ววิ่งกระโดดขึ้นมาเลยครับซอมบี้ตื่นไม่เป็นไรช่างมันฮะเราเอาแบบปลอดภัยไว้ก่อนนะเดี๋ยวล่วงลงไปเจ็บตัวเอานะ ยืนรอตอนรับกันสองคนเลเวลชั้น up แล้วด้วยโอ้โห ง่ายๆครับผม up มาดีครับผมเล่นสาย stealth นะฮะก็ต้อง up เกี่ยวกับ stealth มาดีๆไม่งั้นเราก็ไม่สามารถเก็บไอ้พวกที่นอนอยู่พวกนี้ได้หรอกครับ พี่พรามอ่ะ <laughs> ขอโทษผมขอโทษครับ ขอโทษครับโค้ชขอโทษครับโค้ช ผมผิดไปแล้วครับผมจะไม่พลาดแล้วนะฮะเรามาดูเก็บซอมบี้กันเลยดีกว่าครับ เล็งเฉียงๆหน่อยนะฮะพวกนี้มันชอบแบบให้เรายิงเฉียงนะครับเอาซอมบี้เด็กน้อยนะฮะยิงเฉียงแบบนี้เป็นต้นนะครับ ทำการทำลายข้าวของเครื่องใช้ก่อนนะครับเพราะว่ามันจะมีซอมบี้บางตัวหลบอยู่ด้านบน แบบนี้ไงตาไฟไหมยังไม่ไฟ ช่วงนี้เขายังไม่ตาไฟเคลียร์เรียบร้อยครับเสร็จสับเสร็จจบหมดแล้วได้แล้วครับคุณเจนครับ ภารกิจที่คุณเจนให้มาเนี่ยเก็บกวาดหนูสกปรกในท่อเนี่ยผมเก็บเรียบร้อยหมดแล้วนะครับคุณเจนคุณเจนต้องให้ของผมดีๆบ้างนะผมงงว่าทำไมไม่จบ tier หนึ่ง วิธีการทำแฮนด์จับมอเตอร์ไซค์อ่านครับปืนไทยประดิษฐ์มารัวรัว รัวเลยครับอ้อยทำการใส่กระสุนครับเตรียมพร้อมครับ <laughs> 3กระบอกเอาไงล่ะซอมบี้คืนแดงเดือดถึงฉันจะไม่มีปืนกลหรือว่าปืน shotgun ที่ยิงได้ต่อเนื่องแต่ฉันมีปืน3กระบอกที่สามารถยิงได้ต่อเนื่องเชียวนะนี่อะไรเนี่ยอ๋อ เป็นไอ้นี่ครับ เป็นของนะฮะเดี๋ยวผมเดินวนก่อนรู้สึกว่าจะอึบตรงนี้ใช่ไหมฮะเหมือนมีพี่บี้อ้าชู ไม่เจ็บไม่เจ็บเท่าไหร่เสียงอะไรมันเดินตอกแตกตอกแตกตอกแตก อ๋ออยู่ฝั่งนู้นข้างนอกครับแล้วเราไปเคลียร์พี่บี้กันก่อนนะครับ34วิอะดรีนาลีนเราจะหมดไป ใส่กระสุนเลยนะฮะผมก็ว่าอะไรมันดังตอกแตกตอกแตกอยู่นะครับเก็บของเคลียร์ให้เรียบร้อยเราจะรีบไปแล้วทุกคนเร็ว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 ในกองขยะเราเคยเจอหนังสือเจออีกไหมไม่เจออีกแล้วครับเจอเพียงครั้งเดียวนะอะดรีนาลีนเราหมดเดี๋ยวเราจะเดินช้านะเร็วครับเร็วครับเร็วครับปึ๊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 บรถทหารมีอะไรดีไหมในนี้ หาครั้งที่แล้วก็ไม่เจอของดีเลยอะครั้งนี้ก็เจอหมวก ใช้ได้อยู่ เล็กๆนิดนึงกระสุนปืนดี โอเคขยะไม่มีอะไรแล้ว หมดขยะหมดของหมดทุกอย่างหมดเคลียร์เรียบร้อยไปกลับบ้านกันดีกว่าครับเอาละครับเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไรจากคุณเจนนะฮะผมเชื่อว่าต้องมีกระสุนอยู่
Wow, I didn't think you had it in you. Good job.
เอากระสุนเลยเอากระสุนเลยจังหวะนี้เอากระสุนเลยขวานไม่ต้องขวานมีแล้วมีอะไรขายไหมผมว่าไม่มีแล้วน่ะเดี๋ยวผมต้องเอาของไปเก็บแล้วก็เอาของ มาขายคุณเจนก่อนนะครับว้าวผมไม่ได้
Oh, are you leaving so soon?
Molotov มาตอนไหนเนี่ย ผมเพิ่งมาสังเกตในตัวผมว่ามี Molotov โผล่มาด้วย ดีครับเอาไว้ใช้รับมือกับซอมบี้ในคืนแดงเดือดได้ถ้าเกิดว่าเราจะซ่อม ไม่ได้ครับต้องการกล่องเครื่องมือในการซ่อมซ่อมขายคุ้มไหม ลองดูสักอันหนึ่งนะฮะเพื่ออาจจะคุ้มก็ได้นะฮะ ดูซิเพิ่มมาเท่าไหร่ เพิ่มมาเป็น248ก็พอถูๆไถๆครับเสื้อตัวนี้รู้สึกว่าจะซ้ำตัวหนึ่งก็เอาไปขายกันละกันครับอันไหนซ้ำเราขายอันไหนไม่ซ้ำเราไม่ขายครับแว่น2ตัวดูครับอันไหนดีกว่าครับ เท่ากันทั้งคู่ฮะขายได้200เราขายไปอันนึงละกันไม่จำเป็น แถมขายได้ราคาดีด้วย หมวกมี 2 อย่างนะครับ หมวกคาวบอยอันนึงนะครับผม แล้วก็หมวก plant fiber อันนึงนะฮะ plant fiber ขายไม่ได้แต่คาวบอยขายได้ครับ plant fiber รู้สึกจะไม่ดีครับ เรา scrap ไปเลยละกัน ที่เหลือเราก็ ไม่ขายแล้วฮะ เก็บเอาไว้นะฮะ แว่นตาต้องอยู่ระดับนี้ หมวกอยู่ข้างบนหัวสุด มีอะไรอีกไหมเอ่ย ผมอยากได้ชุดไอ้นี่มากอะชุดอะไรนะ ชุดเบสบอลนะฮะ นักเบสบอลจะทำให้เราวิ่งไวมากครับ อันนี้เรา scrap ไปเลยครับ เหลือหอกอันเดียวพอครับ mod modify พวกนี้ยังจำเป็นต้องใช้อยู่ ชุดเกราะหนักผมขายไปเลยละกัน ผมไม่เอานะฮะ ผมไม่ได้เป็นพวกเน้นสายเกราะหนัก ประแจหายากมากครับ ตั้งแต่เริ่มเกมผมเจอแค่อันเดียวอยู่ ยังไม่ขายนะฮะ มีอะไรอีกไหมที่จะต้องขาย น้ำอมฤตไม่มีแล้ว โอเค เราจะขายของประมาณเท่านี้ครับ แค่นี้พอนะครับ 2,400 นะฮะ เราขายไปให้หมดเลยครับ นี่ จะเพิ่มมาเท่าไหร่นะ อยากรู้จัง ขายไปหมดเลย เพิ่มมาเป็น 3,300 ครับ ยังไม่สามารถซื้อปืน double barrel ได้ด้วยซ้ำนะฮะ คุณเจนผมหวังว่าวันพรุ่งนี้คุณเจนจะให้ quest ดีๆ หรือรีของใหม่นะครับ เพราะว่าวันที่ 7เขารีของนะฮะ โอเคครับท่านผู้ชมทั้งหลายครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เมื่อวานคลิปเมื่อวานนะฮะตอนที่5เนี่ยเป็นคลิปสัตว์โลกเดี๋ยวนี้อัพ <coughs> แต่ตอนนี้นะครับผมว่าสัตว์โลกเราไปหมดแล้วนะฮะรู้สึกว่าจะไม่มีแล้วนะครับก็ดีครับผมชื่นชมครับมีแค่คลิปเดียวพอนะฮะสัตว์โลก น่าจะเป็นเพราะว่ามันอัปเดตใหม่พอมันอัปเดตใหม่เข้ามาแล้วแบบว่ามันก็แบบว่าตื่นตัวนิดนึงนะฮะตอนช่วงเริ่มเกมไม่มีสัตว์แล้วอะดูดีขึ้นเยอะเลยอะ แต่มันก็เกิดอยู่นะแต่ก็น้อยลงเยอะดีดีฮะรู้สึกว่าจะทำผงดินปืนได้จากไหนวะตัวเองเลยไหม craft จากตัวเองได้ไหมฮะนี่ไง craft จากตัวเองก็ได้นะฮะหรือว่าใช้เครื่องนะครับผมเป็นเครื่องต้มยาเครื่อง craft สารเคมี เรา craft จากตัวเองไปก่อนละกันนะเพราะว่ามันไม่มีให้ craft อะเครื่องต้มยา <coughs> คุณเจนฮะ เสียงผัวคุณหรือเปล่า <laughs> ทำไมคุณเจนอยู่คนเดียวไม่ใช่เหรอแล้วเสียงผู้ชายมาจากไหนเสียงผู้ชายนั้นเป็นใครแปลกประหลาดมากอ๋อเป็นเสียงบันทึกไว้คุณเจนเอาไว้เปิดตอนห้างจะปิดประมาณนั้นครับโฆษกคนนี้ดีนะเนี่ยคุณเจนถึงขั้นบันทึกเสียงเอาไว้เปิดเลยนะครับคิดในแง่ดีครับเขาไม่มีผัวนะฮะเขาเป็นโสดนะครับเพราะฉะนั้นเรามีสิทธิ์จีบคุณเจนได้อยู่นะ <laughs> โอเคครับผมสำหรับในเกม 7 Days to Die ในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสรุปสุดท้ายผมก็ยังไม่ได้เตรียมตัวเลยเนี่ยเราจะมาเตรียมตัวรับมือในคืนซอมบี้แดงเดือดนะครับผมเราจะต่อเติมนิดนึงนะฮะจะเป็นฐานขนาดย่อมเพื่อรับมือไปก่อนนะครับยังไม่เต็มรูปแบบนะฮะขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามกันมาด้วยนะครับถ้าเกิดชอบกดไลค์กด
Trader Joel's is now closed.
เข้าใจแล้วครับถ้าเกิดชอบก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ